ไอ้กระจอกตีหน้าตาก็ดำหน้าตาก็กลางก็ไอ้ปีกวยดูดิหน้าตาเป็นจะมาแบบที่ควายที่มันจะตัว
ไม่ ดังไม่รู้เรื่องก็ไม่เอาใช่ไหมงั้นกูพูดช้าก็ได้ไอ้เหี้ยเซอ
แบบ แบบ
กูจะบอกให้ได้เหี้ยโลกแอร์พาสบายไอ้เหี้ยคิดว่ามึงเท่ตายเหรอไอ้เหี้ยไข่คอพ่อตายเหรอไอ้ลูกหลีหีดำก็ได้ควายยัดแม่งดูหนังหน้าตายังอัปรักษ์ก็ได้เหี้ย
ที่ควายไอ้ที่มันตัวแบบที่มันจะตัวที่กูดำกูดำกูดำ กับน้องปีควายแบบกูจะกระโดดหน้าไงกับน้องอีปีควายก็จะแบบ ก่อนที่มันจะตัวตีหน้าตาก็ดำแบบกูจะคอไป
ไอ้เหี้ยดำไม่ได้ เหี้ยเราก็ตบหัวทิ่มแล้วก็ได้ผิดเก็ได้เหี้ยมึงก้อนแม่ไม่มีผิดเลยครับนะ
แบบกูดำที่กูคอตีเขากับน้องเนี่ยกูตีมันหงคุยเลยกับน้องเหี้ยตัวเหี้ยหน้าเหี้ยพ่อพ่อแบบตัวตีงูควายเหี้ยก็พูดจำเกี่ยวเลยกับน้องไอ้ปีด่าก็ไม่สู้กับน้องไอ้ควายไอ้เหี้ยมาตัวพ่อมึงอะไรเหี้ยนะพ่อ
ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยมึงไอ้สัตว์ลำไอ้ดังเหี้ยพูดชัดเจนเลยก็ได้เหี้ยมาได้มาเด้อ ไอ้เหี้ยควายเนี่ยเดี๋ยวก็บอกว่ากูนั่งถอยเขาจะไปโง่โง่แม่ไม่มีผิดเลยก็ได้ไปจะจับไอ้อ้วน
ไอ้เหี้ยคนหลงควายไปทำโอ้ไม่ได้โง่หน้าตาเขาไม่ได้กูดำเขากูด่าตัวจัดตัวจริงก็น้องเนี่ยกู
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
หลุดเขายืนหนึ่งน้องติดปีพ่อแบบกูทิ้งควายเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยขนาดกูพูดช้าแล้วไอ้สัตว์ยัดแม่ลูกไอ้หีดำเหี้ยมา
แบบ เขา พ่อด่ากูด่าได้ควายไอ้เหี้ยก็พูดจาเหี้ยก็น้องอีปีก็พูดยังเฉียวยังก็พ่อกูจัดไม่พัฒนาก็มึงพัฒนาก็มึงก็ยกมาด่าก่อนที่มึงจะมาด่ากูแม่
เอาไอ้เหี้ย พอกูด่าเลยไอ้เหี้ยก็บอกว่าไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่อง ไอ้สัตว์พอกูด่าช้าแล้วก็มาบอกกูจ่อย
ที่พวกควายไอ้เหี้ยตัวมึงแอ๊กอัตบอแบบ
ไอ้เหี้ยสาบานไอ้เหี้ยก็จะบอกให้นะ
กูทำหน้ากูด่ามึงตายเลยก็ไอ้เหี้ยกูไม่ ก็ไม่ได้ก็มึงไปตายเลยกับน้องอีปีคุยก็จ่อไอ้เหี้ยไม่พัฒนา
มาตกลงให้กูด่าเร็วหรือด่าช้าเนี่ย
ไป แม่ถ้าตัวเองก็ไม่ก้าวหน้าโดนกับน้องไอ้ปีปีควายก็จ่อเหี้ย
แล้วกูถามก่อนว่า
ที่อะไรมึงไอ้ตาโรกไอ้กระจอไอ้เหี้ยหน้าตาก็ดำกับน้องไอ้ปีแบบกูจะกระโดดหน้าไอ้
รัวๆใช่ไหม ว่าพิมพ์นะพิมพ์บอกว่าด่าไม่รู้เรื่องเนี่ย
เหี้ยแบบ มันหงคุยหงเลยกับน้องอีปีคุยกระจอเหี้ยต้นใหญ่ได้เหี้ยแม่ผมก็ตากูดำจริงกูดำระเบิดตื่นหบแล้วก็เหี้ยกูขอตีเขามันบอกเขาได้น้องสภาพเป็นสภาพตีมึงยังมีแค่เพียงก้าวหน้าไปดูหน้าตามาตั้งเป็นเหี้ยคล้ายๆได้ครับน้อยกระจอกควายได้เหี้ยว่าแบบกูจะพูดหน้าตาแบบกูเปล่าเหี้ยเปล่าเหี้ยตัวเหี้ยหน้าตาก็ดำหน้าตาก็จอเหี้ยกลางเหี้ยเหี้ยแบบพูดตาหน้าตาเปล่าก็ได้เหี้ยตัวเหี้ยมาตัวมึงจะไม่สู้กูแบบเหี้ยพวกเหี้ยมาตั้งแต่คนตัวปากยังไงควายเหี้ยแบบกูเหี้ยแบบเหี้ยพ่อได้เหี้ยได้เหี้ยด่าก็ไม่รู้กับน้องเหี้ยตัวเหี้ยได้เหี้ยตีได้กูตาแต่ได้กูเตะหน้าไงตาตัดเลยกับน้องแบบกูจิ้วกับน้องเหี้ยตัวโตบอกเลยมึงกูกดคอตีเขากับน้องอีปีแบบกูเหี้ยตัวได้เหี้ย
ไอ้ตัวก็จะบอกให้ไอ้เหี้ย
แบบแต่ก็ไอ้ควายได้เหี้ยบ่ได้พวกเพื่อนตัวแบบนี้ไอ้ควายได้เหี้ยบ่ได้กดกำบ่ได้ตากันได้แบบกูด่าตัวจัดตัวจริงกับน้องไอ้ควายได้เหี้ยตัวตีแบบ
พูดเหี้ย ไอ้เหี้ยรู้
กูแบบเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ไรควายได้เหี้ยตัวแบบ
ไอ้เหี้ยก็บอก
เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็บอก
กูจะกระโดดทิ้งหน้าไงตาตัดได้กับน้องอีปีแบบกูจะจิ้วไอ้ควายเหี้ยตัวตีแบบกูตาแต่กูต่อที่หน้าตาก็แบบกูตากูดำที่กูดำกูพ่อเหี้ยบ่ได้ตาไอ้ควายครับเหี้ยได้มึงพ่อแบบบ่ได้ตัวไม่พ่อมึงยังโง่ควายเหี้ยก็พูดจากูเกี่ยวด้วยกับน้องอีมึงจะ
ไอ้เหี้ยมันเหี้ย ก็ได้เหี้ย กับพี่ไอ้เหี้ยก็ทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ยก็เหลือเหี้ยก็แบบที่เลยก็เหี้ยอะไรเหี้ย
แบบ เหี้ยตัว ต่อที่หน้าตาก็รับกับน้องอีปี ควายก็พูดจา
แต่ว่าทีมตอน
ควายเหี้ยควายแบบ พูดแต่ละทีเหี้ยหน้าตาโคตรเปล่าแบบกู
ก็ตีถึงแรกเลยแกก็บอกให้ได้เหี้ยก็เหลือก็เหี้ยไอ้
ดูดิหน้าตาเป็นจากฟ้าปากแบบกูเหี้ย
เหี้ยก็แบบที่ไหนก็อยู่ในเหี้ยก็เหลือเหี้ยก็เหลือก็แบบก็เหี้ย
กูดูแม่หน้าตาเหมือนคน หน้าตาเหมือนคนมากเลยกับน้องอีปีเหี้ยต้นเหี้ยได้เหี้ยต้องไม่ตายแต่กับน้องควาย
แบบที่
เหี้ยมันแต่ไม่ควายไม่พ่อแบบที่งูควายไอ้เหี้ยตัวตัวเหี้ยอะไรเหี้ยนักด่าพ่อแบบเหี้ยแบบกูแม่แบบกูตากูดำกูดำตายกับน้องอีปีควายพอเต้แบบกูยี่งูควายเหี้ยตัวเองตัวมันเหี้ยตัวแต่ที่ต้องตีพ่อแบบกูแบบ
เหี้ยก็เหลือเหี้ยก็เหลือก็เหลือก็เหลือ เหี้ย เหี้ย
กูตาหน้ากูดำตายกับน้องอีปีควายก็จะเหี้ยตัวตีพ่อแบบเหี้ยตัวตับไปตัวเหี้ยเหี้ยด่าก็ไม่สู้ก็น้องกูด่าไม่ด่าตัวตีกับน้องควายแบบกูเดินเขาหายเจอกูเดินน้อยไปควาย กูด่าจริงกูด่าไม่นี่ร้อยควายไอ้เหี้ยกูขอเตะเขาเตะหน้าบริกระจอกยี่โง่ควายเหี้ยต้นเจ็บกูตัวเป็นตาแตกเลยไอ้สัตว์เหี้ยสภาพว่าแบบมึงแต่สู้กูได้แล้วครับน้องไอ้ควายไอ้เหี้ยก็ดอกตายเลยเฮ้ยเอาเลยว่ะเพื่อเฮ้ยต้นจิตพ่อแบบมึงก็ยี่โง่ควายไอ้เหี้ยต้องตัวพบตึกอะไรตัวเหี้ยได้พ่อแบบมึงก็จริงไอ้ตอนที่กูด่านัวจริงก็จริงกับน้องไอ้เปียควายไอ้เหี้ยมึงด่าไอ้เหี้ยได้มึงไอ้สัตว์เราตาสูเพศทุเรศจัดแบะอะไรต้องคุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกขี้ข้าหน้าตาขี้คอไปกูไอ้เหี้ยได้มึงมาตัวฟอร์มตึกอะไรตัวเหี้ยได้พ่อแบบโง่ไอ้ควายได้เหี้ยหน้าสูเพศทุเรศจัดกับน้องควายได้เหี้ยกระโดดที่ไม่ดิกระโดดที่ไม่ดิครับน้องกูด่ามึงตายเลยกูด่ามึงตายเหี้ย169ไว้ข้างๆมึงเลยไอ้สัตว์หน้าโง่ไอ้ควายได้เหี้ยเพื่อนมารับพ่อไปโรงพยาบาลด้วยไอ้ควายได้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์เราสูเพศเวทนาเถื่อนก็มาร้อยไอ้ควายไอ้ได้เหี้ยกูฟังนะกูด่าพ่อแม่มึงตายได้กับไอ้กูจ่อยเหี้ยแบบเลยกูจะไว้นะเอาเวลาของมึงไปดูแลพ่อแม่งถึงพ่อแม่งนอนใกล้ตายโหงตายหาได้สัตว์เหี้ยต้นตีนได้เหี้ยกูด่ามึงโคตรนัวครับน้อยควายเฮ้ยตายนะ
เฮ้ยพอแล้ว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 ดับดับ